สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังรับฟังการแบ่งปันเรม่าเฝ้าเดี่ยว ในซีรีส์ชื่อ กลับคืนสู่ความบริบูรณ์โดยพระเจ้า สำหรับคลิปนี้เป็นตอนที่ 6 EP 6 นะครับ เรากำลังเฝ้าเดี่ยวด้วยพระคัมภีร์ชื่อนางรูธ วันนี้เราก็ยังอยู่บทที่ 2 ข้อ 8 ถึง 23 ต่อจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเราเฝ้าเดี่ยวได้รับเรม่าถึง 4 ข้อเป็น 4 ขั้นตอนที่พระเจ้าใช้กอบกู้นางรูธและนาโอมี คืออะไรบ้างจำได้ไหมครับ ผมได้แบ่งปันไป 2 ขั้นตอนแล้ว และคลิปนี้ก็จะแบ่งปันต่ออีก 2 ขั้นตอนนะครับ ก่อนจะไปต่อ ผมขอทบทวนความจำนิดหนึ่งก่อน ใน 2 ขั้นตอนแรกที่พระเจ้าทำคืออะไรครับ คือเมื่อนางรูธได้ตัดสินใจทำ4อย่างแล้ว คือสิ่งแรกเธอได้ออกจากดินแดนโมอับ คุณออกจากการรักโลกและสิ่งของในโลกแล้วหรือยังครับ จากนั้นนางรูธก็ไม่ได้เอารูปเคารพของชาวโมอับติดกระเป๋าไปด้วย คือตรงนี้คุณยังเอารูปเคารพหรือสิ่งที่คุณพึ่งพิงอยู่ นอกเหนือจากพระเจ้า เก็บไว้ในกระเป๋าคุณอยู่หรือเปล่าครับ และจากนั้นนางรูธก็ติดตามนาโอมีเข้าไปในเบธเลเฮม ดินแดนแห่งพันธสัญญาของพระเจ้า คุณได้ติดตามพี่เลี้ยงของคุณเข้าไปในคริสตจักรหรือกลุ่มเซลล์แล้วหรือยัง หรือคุณได้เข้ากลุ่มสามัคคีธรรมกับชุมชนคริสเตียนแล้วหรือยัง ถ้าไม่สะดวกเดินทาง อย่างน้อยๆเข้ากลุ่มเซลล์ออนไลน์ของคริสเตียนก็ยังดีนะครับ และคุณได้แยกตัวจากการคลุกคลีกับเพื่อนเก่าๆที่มีความเชื่อแตกต่างกับคุณแล้วหรือยัง ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงให้คุณเลิกคบเพื่อนเก่าๆนะครับ แต่หมายถึงอย่าไปคลุกคลีด้วยมากนัก จนกระทั่งคุณเติบโตในพระเจ้าก่อนแล้วจึงค่อยย้อนกลับไปหาเพื่อนเก่าๆได้ ควรจะทำแบบนี้นะครับ จากนั้นนางรูธก็แสดงความรักของพระเจ้าแบบอากาเป้ โดยปฏิบัติดูแลเอาใจใส่แม่สามีนาโอมี ไม่ได้เรียกร้องอะไรตอบแทนเลย ทั้งจากนาโอมีหรือจากพระเจ้า คุณเองได้แสดงความรักแบบพระเจ้า แบบอากาเป้นี้กับใครบางคนที่เขาหรือเธอช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย โดยที่คุณไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทนจากเขาหรือเธอเลยบ้างหรือยังครับ คุณได้ให้เวลากับนาโอมีในชีวิตประจำวันของคุณแล้วหรือยัง ด้วยอุปนิสัยใหม่ที่เป็นนิสัยของพระเจ้าครับ คราวนี้มาดู พระเจ้าก็ได้เข้ามากอบกู้ฟื้นฟูชีวิตนางรูธตั้งแต่วันแรกที่เธอออกไปเก็บเศษข้าวตก ซึ่งก็เป็นงานที่เธอพอจะทำได้ โดยที่เธอก็ไม่ได้บ่นถึงความขัดสนขาดแคลน พระเจ้าจึงได้สร้างโอกาสให้เธอมาพบกับโบอาสเจ้าของที่นาผู้ร่ำรวยและใจดี โบอาสก็เปรียบเสมือนพระเยซูของพวกเราไงล่ะครับ พระองค์มีคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองไพบูลย์และมีใจรักเมตตาพวกเรามาก เมื่อนางรูธทำฝั่งของเธอแล้ว พระองค์ก็จะทำฝั่งของพระองค์นะครับ พระองค์ก็ได้ใช้โบอาสมากอบกู้ฟื้นฟูชีวิตของนางรูธ โดยขั้นตอนแรกก็คือให้การปกป้องคุ้มครองไงล่ะครับ โบอาสก็สั่งห้ามไม่ให้คนงานหนุ่มๆอย่ามาลวนลามแตะต้องรบกวนแม่ม่ายสาวคนนี้ และคนงานทุกคนก็ต้องเชื่อฟังโบอาสนะครับ เพราะเขามีสิทธิอำนาจของการเป็นบอสเป็นเจ้านายไงล่ะครับ มันก็เปรียบเสมือนพระเยซูสั่งห้ามซาตานและสมุนของมันไม่ให้มาแตะต้อง ไม่ให้มาลักฆ่าทำลายชีวิตคริสเตียนเรา เพราะพระเยซูก็มีสิทธิอำนาจสูงสุดในการเป็นบุตรของพระเจ้าไงล่ะครับ ขั้นตอนที่2พระเจ้าให้การ support เลี้ยงดูไม่อดตาย จำได้ไหมครับโบอาสก็พูดกับรูธทำนองว่าอนุญาตให้เธอเก็บเศษข้าวตกในนาของเขาได้ฟรีๆสบายๆตลอดไปเลย ไม่ต้องดิ้นรนไปหาที่อื่นที่ไหนอีก ให้นางรูธอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ในนาของโบอาสทั้งปลอดภัย และก็จะไม่อดตาย เก็บกินได้ฟรีๆเลย ตรงนี้ก็คล้ายๆพระองค์ส่งเมล็ดมานาลงมาจากท้องฟ้า แล้วให้อิสราเอลออกไปเก็บกินได้ไม่อดตายไงล่ะครับ เมื่อคนติดตามพระเยซู พระองค์ก็จะส่งอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณทำ เมื่อคุณออกไปทำคุณก็จะมีรายได้ไม่อดตาย คุณจะมีสิ่งจำเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต แต่ในขั้นตอนนี้ก็แค่พอเพียงสำหรับตัวคนคนเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้รับอย่างบริบูรณ์ล้นเหลือ คุณจะต้องไปดูที่ขั้นตอนที่3และที่4นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาการแบ่งปันเรม่าในคลิปนี้นะครับ ขั้นตอนที่3ของการกอบกู้ฟื้นฟูคืออะไร ก็อยู่ในบทที่2ข้อ14ที่กล่าวว่า พอถึงเวลารับประทานอาหาร โบอาสก็บอกนางรูธว่า เชิญมานี่เถิด มารับประทานขนมปังบ้าง และเอาอาหารมาจิ้มน้ำส้มเถิด นางจึงนั่งลงข้างๆพวกคนเกี่ยวข้าว แล้วโบอาสก็ส่งข้าวคั่วให้ และนางก็รับประทานจนอิ่ม และยังเหลือไว้บ้าง เห็นไหมครับพี่น้อง ขั้นตอนนี้ก็คือภาพของการนั่งโต๊ะกินข้าวกับโบอาสนะครับ สำหรับชาวยิวหมายถึงการเชื้อเชิญให้เข้ามามีสามัคคีธรรมกัน ไม่ได้รังเกียจว่าเป็นชาวโมอับเลย ตรงนี้เรมาที่ผมได้รับก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมปิ๊งแวบและลึกได้ถึงพันธสัญญาใหม่ ในวิวรณ์บทที่3ข้อ20 ที่พระเยซูกล่าวว่า นี่แน่เรายืนเคาะที่ประตู ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาผู้นั้น และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา เห็นไหมครับพี่น้อง เมื่อคุณตัดสินใจรับเชื่อพระเยซูมาเป็นคริสเตียนแล้ว คุณจะได้รับการยอมรับ ไม่ว่าคุณจะทำบาปหนักหนาสาหัสมาแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณกลับใจแล้ว และคุณหันมาพึ่งพาพระเยซู หันมาสารภาพต่อพระองค์รับการไถ่จากพระองค์ คุณได้สำนึกผิดแล้ว คุณก็จะได้รับการยอมรับ มันก็คล้ายๆศักเคียสที่พระเยซูเข้าไปนั่งโต๊ะกินข้าวกับเขา การนั่งโต๊ะกินข้าวด้วยกันก็แสดงออกถึงการยอมรับและมิตรภาพนะครับ ขั้นตอนการกอบกู้ขั้นที่ 3 ก็คือ คุณได้รับการเชื้อเชิญให้มีสามัคคีธรรมกับพระเจ้า ในฐานะที่คุณเป็นลูกของพระองค์ และในฐานะที่คุณเป็นมิตรสหายของพระเยซูนะครับ ตรงนี้คุณจะสังเกตว่านางรูธกินขนมปังไม่ใช่นิดหน่อย แต่ได้กินอย่างอิ่มจนกินไม่หมดเลยนะครับ คือตรงนี้เริ่มแสดงถึงความล้นเหลือนะครับ แถมพอเธอลุกไปเก็บข้าวต่อโบอาสก็ยังสั่งให้คนใช้แอบโยนฟ่อนข้าวดีๆให้เธอเก็บได้ง่ายๆอีกด้วย นี่ก็คือมิตรภาพที่พระเยซูจะมอบให้กับคุณนะครับ คือในขณะที่คุณเข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมกินข้าวกับพระองค์ คุณจะได้รับมิตรภาพแบบนี้แหละครับ ในขณะที่คุณเก็บมานากินคุณจะเก็บได้ไม่ยากนักนะครับ พระเยซูจะช่วยคุณ แล้วคุณก็ยังมีล้นเหลือสำหรับคนในครอบครัวของคุณด้วยนะครับ นางรูธก็เอาข้าวที่เก็บได้เนี่ยกลับไปให้แม่สามีได้ถึง 20 กิโลเลยเห็นไหมครับ คือเริ่มล้นเหลือนะครับ ล้นเหลือไปถึงคนในครอบครัวแล้ว ตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมปิ๊งแวบระลึกได้ถึงยอห์นบทที่ 15 ข้อ 4 ที่กล่าวว่า จงเข้าสนิทอยู่ในเรา และเราเข้าสนิทอยู่ในท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้ นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้น เห็นไหมครับพี่น้อง คุณจะทำอะไรแล้วก็จะเกิดผลมากล้นเหลือ กุญแจสำคัญมันอยู่ที่การเข้าสนิทกับพระเยซูนะครับ ถ้าคุณเป็นคริสเตียนแบบที่ไม่เคยเข้าสนิทกับพระเยซูเลย คุณก็คงจะได้กินแค่มานา ไม่ได้กินขนมปังจิ้มน้ำส้ม แล้วก็ไม่มีล้นเหลือแบบที่นางรูธมีข้าว 20 กิโลกลับบ้านไปให้นาโอมีอีกด้วย เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าคุณเข้ามามีสามัคคีธรรมกับพระองค์ นั่งร่วมโต๊ะกับพระองค์เป็นมิตรสหายของพระองค์ คุณจะได้รับอย่างบริบูรณ์ล้นเหลือ นางรูธเอาข้าวกลับไปให้แม่สามีได้มากถึง 20 กิโลทำงานแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ แต่กินไปได้ถึงเป็นสัปดาห์เลย นี่ก็คือการล้นเหลือสำหรับคนในครอบครัวนะครับ ถ้าคุณมีคนในครอบครัวที่จะต้องอุปการะ อาจจะเป็นพ่อแม่ที่แก่แล้ว หรือถ้าคุณตกงานธุรกิจเจ๊ง และถ้าคุณเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณก็จะได้รับการเลี้ยงดูแบบไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเองนะครับ แต่จะสำหรับทุกคนในครอบครัวที่คุณอุปการะดูแลอยู่ด้วย ความบริบูรณ์ล้นเหลือมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วเมื่อคุณเข้ามา เข้าสนิทกับพระเยซู แต่มีข้อสังเกตคือ ตรงนี้ยังจำกัดเฉพาะสมาชิกในครอบครัวคุณนะครับ คุณจะเก็บเศษข้าวตกได้มากกว่ากินคนเดียว แต่จะเอาแบ่งคนในครอบครัวทุกคนกินได้อย่างเพียงพอ ในฐานะที่คุณสนิทสนมเป็นสหายของพระเยซูนะครับ แล้วการเข้าสนิทเพื่อสร้างมิตรภาพกับพระเยซูนั้นจะต้องทำอย่างไร มันก็ทำได้ง่ายๆ ก็โดยการที่คุณเฝ้าเดี่ยว คุยกับพระองค์บ่อยๆไงล่ะครับ เหมือนที่คุณทำอยู่ตอนนี้ คือคุยกับพระเจ้าผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณไปทุกๆวัน อ่านพระคัมภีร์เพื่อให้เข้าใจน้ำพระทัย หรือก็เพื่อจะได้รู้ใจพระองค์มากขึ้น และจะทำอะไรก็คิดถึงพระองค์ก่อน อธิษฐานถามพระองค์ว่าควรทำหรือไม่ควรทำอะไร และเชื่อฟังเสียงของพระองค์อยู่บ่อยๆ คุณก็จะมีมิตรภาพที่สนิทสนมแน่นแฟ้นกับพระองค์ไงล่ะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่ากินมานามาหลายเดือนหลายปี ไม่ได้มีอะไรล้นเหลือสักทีเลย แม้จะเลี้ยงดูพ่อแม่หรือเลี้ยงลูกก็ยังไม่เพียงพอ ตรงนี้ก็คงจะต้องลองทบทวนมิตรภาพระหว่างคุณกับพระเยซูแล้วล่ะครับ เพราะว่าขั้นตอนที่ 3 เป็นขั้นตอนของการพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่านางรูธไปเก็บข้าวตลอดฤดูเกี่ยวข้าวบาเล่ มันไม่ใช่เก็บวันเดียวแล้วก็จบนะครับ คือเมื่อเธอไปนั่งเก็บข้าว เธอก็จะมานั่งร่วมวงกินข้าวกับโบอาสและคนงานทุกๆวัน นี่เป็นภาพของการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับ คุณต้องมีช่วงเวลาที่จะสนทนาพูดคุยพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้สนิทสนม อย่างที่พระเยซูได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่เข้าสนิทในเราก็จะเกิดผลมาก ใช่ไหมครับ คือมันไม่ใช่แค่เกิดผลด้าน การมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีบริบูรณ์สำหรับคนในครอบครัว แต่หมายถึงเกิดผลในด้านจิตวิญญาณในด้านการเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในด้วยนะครับ คือคุณก็จะกลายเป็นคนที่ค่อยๆมีความรักแบบอากาเป้หรือความรักแบบพระเจ้าเติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกๆวัน นิสัยเก่าๆก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นนิสัยที่เป็นแบบพระเจ้ามากขึ้นไงล่ะครับ แล้วชีวิตของคุณก็จะได้เข้าอยู่ในอาณาจักรแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและพระคุณของพระเจ้า ซึ่งนี่ก็เป็นขั้นตอนสำคัญที่จะนำคุณไปสู่ความล้นเหลือ ล้นหลั่งออกไปสู่คนในครอบครัวของคุณได้นะครับ คราวนี้มาดูขั้นตอนที่ 4 ของการกอบกู้ฟื้นฟู ขั้นตอนนี้ก็เป็นการไถ่ถอนอย่างสมบูรณ์นะครับ ขั้นตอนนี้คุณจะได้รับการกอบกู้ฟื้นฟูอย่างบริบูรณ์ล้นเหลือแบบเต็มที่เลย คือไม่เพียงมีล้นเหลือสำหรับแค่ดูแลคนในครอบครัว แต่จะมีล้นเหลือสำหรับช่วยเหลือคนมากมายในวงกว้างมากขึ้นอีกด้วย ไม่ใช่แค่คนในครอบครัวเท่านั้น ในขั้นตอนที่ 4 จะขยายวงกว้างออกไปนะครับ สังเกตได้จากอะไร นั่นก็คือตอนจบของพระคัมภีร์เล่มนี้ ก็คือนางรูธได้แต่งงานกับโบอาส ความหมายของการแต่งงานคือการได้ร่วมครอบครองทรัพย์สมบัติทั้งหมดของคุณโบอาสไงล่ะครับ โบอาสเขามีบริบูรณ์ล้นเหลือมากๆจนมีลูกจ้างมากมายเป็นพระพรให้แก่คนงานอย่างล้นเหลือ มีข้อสังเกตคือในขณะที่เบธเลเฮม ไม่ใช่ว่าจะมีเศรษฐกิจดีอุดมสมบูรณ์เลยนะครับ คุณยังจำได้ไหมนาโอมีกับสามีและลูกชาย2คนของเธอย้ายออกจากเบธเลเฮมตอนไหน ก็ตอนกันดารอาหารไงล่ะครับอยู่ในบทที่1ข้อ1แต่ว่า ไร่นาของคนโบอาส กับอุดมสมบูรณ์เขาปักหลักอยู่ที่เดิมคือเบธเลเฮมดินแดนแห่งพันธสัญญา เขาจ้างคนงานมาเก็บเกี่ยวข้าวบาเล่ได้อย่างมากมาย เป็นพระพรให้กับผู้คนในชุมชนในเบธเลเฮม และพระเจ้าก็ใช้โบอาสนี่แหละมากอบกู้ฟื้นฟูชีวิตของนางรูธ โบอาสได้เห็นอุปนิสัยดีๆหลายอย่างของเธอตลอดฤดูเก็บเกี่ยวนั้น เพราะว่านั่งวงกินข้าวด้วยกันทุกวันไงล่ะครับ ก็คงหลายเดือนนะในการเก็บเกี่ยวข้าวบาเล่ โบอาสก็ได้เห็นอุปนิสัยของการเป็นคนมีความรักของพระเจ้าคือรักแบบปราศจากเงื่อนไข เธอรักและเอาใจใส่ดูแลแม่สามีนาโอมีแบบไม่เรียกร้องอะไรตอบแทนเลย ทั้งๆที่ก็เป็นแค่แม่สามีไม่ใช่แม่ตัวเอง และนาโอมีก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนเธอกลับคืนมาด้วย นี่ก็คือรักแท้ไงล่ะครับ ซึ่งสมัยนี้หายาก คนเราคบกันก็เพราะ ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนกินนะครับเพื่อนตายมันหายาก นางรูธนี่ก็จัดอยู่ในประเภทเพื่อนตายนะครับ แบบว่าติดตามนาโอมีทั้งๆที่เธอก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนให้กับรูธ ข้อสังเกตตรงนี้ก็คือ นางรูธเธอเป็นแล้วจึงทำไม่ใช่ทำเพื่อจะได้เป็นนะครับ เธอเป็นคนมีความรักแบบเดียวกับพระเจ้าอยู่แล้วในตัว ไม่ใช่พยายามรักนาโอมีเพื่อจะได้เป็นคนมีความรักไม่ใช่แบบนั้น เธอเป็นความรักอยู่แล้ว แล้วเธอจึงแสดงออกถึงความรักนั้นต่อนาโอมี ไม่ใช่ยังไม่มีความรักแล้วก็พยายามแสดงบทบาทลูกสะใภ้ที่ดีที่รักนาโอมีเพื่อหวังจะได้เป็นคนดีเป็นคนมีความรัก ไม่ ในอุปนิสัยของเธอเธอเป็นอยู่แล้วนะครับเธอจึงทำ ไม่ใช่พยายามทำเพื่อจะได้เป็น เธอมีหัวใจแบบเดียวกับพระเจ้าอยู่แล้ว ดังนั้นพระเจ้าจึงดลใจให้โบอาสแต่งงานกับเธอ และรูธก็ได้ครอบครองทุกสิ่งร่วมกับโบอาส ทำให้ชีวิตแม่ม่ายของเธอกับนาโอมีก็ได้รับการฟื้นฟู อย่างบริบูรณ์ล้นเหลือสุดๆเลยไงล่ะครับ คำถามก็คือคุณมีหัวใจเดียวกับพระเยซูแล้วหรือยัง พระองค์เป็นผู้ไถ่ของคุณพระองค์ก็เป็นเหมือนโบอาส คุณมีหัวใจเดียวกับพระเยซูแล้วยัง ถ้าคุณมีแล้ว คุณก็ จะได้แต่งงานกับพระองค์นะครับ ตรงนี้เรม่าที่ผมได้รับก็คือคริสเตียนเราไม่ควรเพียงแค่เป็น มิตรสหายของพระเยซูเท่านั้นแต่ความสัมพันธ์ควรจะพัฒนาลึกซึ้งไปจนถึงขั้นแต่งงานเลยนะครับ พระคัมภีร์กล่าวว่าคริสเตียนเราเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ พระเยซูรักคริสตจักรของพระองค์ พระคัมภีร์เปรียบเหมือนสามีที่รักภรรยา และเอาใจใส่ทนุถนอมดูแลภรรยา มันก็เปรียบเสมือนคริสเตียนเราเป็นเจ้าสาวของพระองค์ ถ้าเรามีอุปนิสัยมีหัวใจเดียวกับพระเยซู เราก็เหมาะที่จะเป็นเจ้าสาวของพระองค์ ในการเสด็จกลับมาครั้งที่สอง พระองค์ก็จะมารับเราไปแต่งงาน ร่วมครอบครองอาณาจักรที่บริบูรณ์ล้นเหลือของพระองค์ไงล่ะครับพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ก็เป็นขั้นตอนที่ 4 คือการมีความสัมพันธ์สนิทสนมลึกซึ้งกับพระเยซูมีหัวใจเดียวกับพระองค์ไปจนถึงขั้นเป็นเจ้าสาวของพระองค์นะครับ พี่น้องที่รักในขั้นตอนที่ 3 และที่ 4 เป็นขั้นตอนที่คุณจะต้องร่วมมือกับพระเจ้านะครับ ขั้นตอนที่ 3 คุณต้องเข้าร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์กินข้าวกับพระองค์สนิทสนมกับพระองค์เฝ้าเดี่ยวเป็นประจำทุกวันจนได้ยินเสียงพระองค์และดำเนินชีวิตตามเสียงนั้น ซึ่งก็คือการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณไม่ใช่ตามเนื้อหนัง และในขั้นตอนที่ 4 ก็คือการเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวของพระองค์ไงล่ะครับ ทำอย่างไรครับก็โดยคุณก็ร่วมมือกับพระองค์ปฏิบัติรับใช้พระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีและรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจให้เป็นคนมีความรักแบบอากาเป้เหมือนกับพระองค์ซึ่งความรักแบบนี้จะค่อยๆเติบโตขึ้นเป็นรักที่ไม่เรียกร้องอะไรตอบแทนเป็นรักที่พร้อมจะเสียสละ เพื่อคุณจะได้เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวที่บริสุทธิ์ของพระองค์และคุณก็จะได้รับการกอบกู้ฟื้นฟูชีวิตแบบที่เรียกว่าบริบูรณ์ล้นเหลือล้นเหลือเหลือเฟือ ทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณอาเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องที่รักครับถ้าคุณยังไม่มีความรักแบบพระเจ้าหรือมีน้อยมากความรักแบบอากาเป้นะครับ ความบริบูรณ์ล้นเหลือมันก็จะล่าช้าเพราะอะไรครับ ก็เพราะความเห็นแก่ตัว มันทำให้ชีวิตคุณเป็นพรให้แก่คนอื่นไม่ได้ คุณจึงไม่สามารถจะมีล้นเหลือเพื่อแจกจ่ายแบ่งปันให้แก่คนอื่นได้ไงล่ะครับ จุดเริ่มต้นมันก็อยู่ที่อุปนิสัยของคุณมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์การอัศจรรย์ภายนอกแบบมูเตลู บางคนมีนิสัยเห็นแก่ตัวโดยที่เจ้าตัวเองก็ไม่รู้ แล้วก็เอาแต่เฝ้าอธิษฐานขอให้ถูกหวยขอให้รวยเร็วๆแล้วก็ผิดหวัง บางคนก็เร่งรีบไปสู่ความสำเร็จเร็วๆเฝ้าอธิษฐานขอพระเจ้า แต่นิสัยข้างในก็ยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์สักเท่าไหร่ แล้วก็มีชีวิตเดี้ยงตกต่ำย่ำแย่เป็นหนี้ก้อนโต หรือเครียดจนเป็นโรคซึมเศร้า นั่นก็เพราะ ไปเข้าใจวิธีกอบกู้ฟื้นฟูของพระเจ้าผิดเพี้ยนไป มัวคิดว่าพระองค์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบมูเตลู แต่มันไม่ใช่วิธีกอบกู้ฟื้นฟูจากพระเจ้าแบบนั้นเลย ก็ให้ดูนางรูธเป็นแบบอย่างสิครับ เธอเป็นคนมีความรักแบบอากาเป้ รักแบบพระเจ้ารัก และความรักแบบพระเจ้านี่แหละยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดเป็นคำตอบของการฟื้นฟูสู่ความบริบูรณ์ล้นเหลือครับ อย่างไรก็ตามเพื่อให้สมดุล ขั้นตอนเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นสูตรตายตัวนะครับ มันไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่เป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นถึงวิธีที่พระเจ้าทรงทำงานภายในจิตใจของพวกเรา พระองค์ทรงเริ่มและทรงทำให้สำเร็จในตัวพวกเราโดยพระคุณของพระองค์เสมอนะครับทั้งหมดล้วนเป็นเพราะพระคุณ ไม่ใช่เพราะความพยายามของคุณเอง เมื่อคุณตอบสนองต่อพระคุณและต่อความรักของพระเจ้า มันก็จะเปิดทางให้พระองค์ทำงานในชีวิตคุณได้มากขึ้น และถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงชีวิตที่ขัดสนหรือขาดแคลน ก็อย่าเพิ่งรู้สึกผิด อย่าเอาแต่ตำหนิติเตียนด่าว่ากล่าวโทษตัวเองว่าทำไมไม่สามารถทำครบ4ข้อได้เหมือนนางรูธ คุณอย่าไปทำแบบนั้นนะครับ ขอหนุนใจว่า ไม่ว่าคุณจะมีนิสัยแบบไหนก็ตาม พระเจ้าก็ยังรักคุณ มันก็เหมือนพ่อที่รักลูกทุกคนนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะมีลูกคนไหนที่ ชอบทำผิดพลาดแค่ไหนก็ตาม พ่อก็ยังรัก แล้วพระองค์จะค่อยๆทำงานภายในจิตใจคุณไปทีละขั้น เพื่อพาคุณไปสู่ความบริบูรณ์ตามเวลาอันเหมาะสมของพระองค์ไงล่ะครับ เอาละครับถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกัน ให้คุณตอบคำถามต่อไปนี้ โดยพิมพ์คำตอบลงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามแรกก็คือ พระคัมภีร์กล่าวว่าคุณถูกย้ายออกจากอาณาจักรความมืด มาอยู่ในอาณาจักรความสว่างของพระคริสต์แล้ว แต่ทำไมคุณยังรู้สึกว่าเจ้ามารซาตานยังมาลักฆ่าและทำลายชีวิตคุณอยู่ครับ มันเป็นเพราะคุณยังทำไม่ครบ4ข้อแบบนางรูธหรือเปล่า โดยเฉพาะข้อ4ในเรื่องการเป็นคนมีความรักแบบอากาเป้ มันจึงทำให้การปกป้องจากพระเจ้าในขั้นตอนที่1ทำงานในชีวิตคุณได้ไม่เต็มที่ ทำไมเป็นคริสเตียนแล้วก็ยังมีหนี้สินท่วมหัวอยู่อีก หรือยังทะเลาะเบาะแว้งกับสามีภรรยาจนครอบครัวจะแตกแยกอยู่อีก เพราะอะไรครับ ปัญหามันอยู่ที่ฝ่ายคุณเองหรืออยู่ที่ฝ่ายพระเจ้าครับ คำถามข้อ2คือ คุณกำลังขมขื่นพระเจ้าหรือไม่ ที่พระองค์ประทานให้คุณแค่พอประทังชีวิต แบบมานาหรือเศษข้าวตก ซึ่งพระองค์สัญญาในฟิลิปปีบทที่4ข้อ19ว่าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็น หรือแท้จริงแล้วคุณกำลังสับสนระหว่างสิ่งที่จำเป็น ซึ่งพระเจ้าสัญญากับสิ่งที่คนหิวกระหายอยากได้ แล้วเฝ้าเรียกร้องจากพระองค์ครับ คำถามข้อ3คือ คุณย่ำอยู่กับที่ติดแหง็กอยู่ในขั้นตอนที่2คือแค่เก็บเศษข้าวตก หรือกินมานาแค่ประทังชีวิตรอดไปวันๆมาหลายปีแล้วหรือเปล่า พระเจ้าได้ช่วยกอบกู้คนมาจนถึงขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2แล้ว แต่ไปไม่ถึงขั้นตอนที่3และ4สักที มันเป็นเพราะอะไรครับ คำถามข้อ4ก็คือ คุณมองการกอบกู้ฟื้นฟู เป็นแค่การรอดจากความอดตาย คือมีข้าวกินไปวันๆ หรือคุณตื่นเต้นแบบนาโอมีที่จะได้เห็นแผนการกอบกู้ที่ยิ่งใหญ่กว่า คือการที่โกเอล หมายถึงพระเยซูจะไถ่ทั้งมรดกที่ดินและอนาคตวงตระกูลที่ตายไปแล้วให้กลับคืนมาสู่ความบริบูรณ์ล้นเหลือครับ คุณคิดอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพื่อ สนิทสนมกับพระองค์ และจะได้มีชีวิตที่บริบูรณ์ล้นเหลือ หรือคุณคิดว่าพระเจ้าก็อยู่ส่วนพระเจ้าไป ฉันจะอยู่ส่วนของฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ตามใจฉัน พระองค์คอยตอบคำอธิษฐานของฉันแค่นั้นก็พอแล้ว คุณกำลังเป็นคริสเตียนแบบไหนอย่างไรครับ พี่น้องที่รักเมื่อคุณใคร่ครวญคำถาม4ข้อนี้แล้ว ก็อย่าลืมอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คนรู้ตัวด้วยนะครับ แล้วจดบันทึกลงสมุดเฝ้าเดี่ยว หรือนำมาแบ่งปันโดยพิมพ์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อในรูธบทถัดไปนะครับ อย่าพลาดกดกระดิ่งกดติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อคุณจะได้รับการกอบกู้ฟื้นฟูกลับคืนสู่ความบริบูรณ์ล้นเหลือโดยพระเจ้า แล้วชีวิตคุณก็จะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ